ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เทศกาลสงกรานต์ 2568 ตลอดสายเนี่ยไม่ถึง100โลเลยไหม96 กิโลตลอดสายจาก กาญจนบุรีไปบางใหญ่ บางใหญ่มากาญจนบุรีระยะทาง 96 กิโลไม่ถึง100กิโล ฟรีมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรี 7 วัน 11 ถึง 17 เมษายน 2568 ท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และก็วณท่านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ควบ2ตำแหน่งเลยนะเนี่ย ทั้งรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตรงนี้ก็เป็นจุดคัดกรอง รับบัตรค่าผ่านทาง 500 เมตร เอ๊ะมีการรับบัตรด้วยเหรอ ไม่น่าจะรับบัตรมั้ง แค่เป็นจุดคัดกรองเฉยๆ ว่าคุณกินเหล้ากินยาไหมขากลับอะไรเงี้ยเขาก็ต้องตรวจธรรมดาถ้าคุณมีการดื่มเหล้าดื่มสุรา เขาก็อาจจะเชิญคุณให้นั่งสติ ให้หายก่อนค่อยไปต่อไม่งั้นก็อันตรายเนาะ โค้ดทริสคลิป
เนี่ยมันเป็นคอขวดนี่ไงมันก็เลยติดไม่มีอะไรหรอก
จุดคัดกรอง
หรอ คอกองคืออะไร
จุดคัดกรองก็คือนี่กำลัง
เป่าปากเหรอ
น่าจะใช่อย่างนั้น เพราะว่าเวลาขากลับไงคือ ตอนที่คุณมาน่ะคนที่มาคือไม่เป็นไรหรอกก็คือแบบไม่ได้ดื่มเหล้าดื่มสุราอะไรมาแต่ว่าขากลับเวลาคุณมาเที่ยวใช่ป่ะเวลาคุณจะกลับอ่ะ มันต้องมีการดื่มนั่งอะไรเงี้ย งั้นเวลาคุณมาขับอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทางปกติมันเป็นการให้คุณใช้แบบอันนี้เกิน แต่เวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่ธรรมดาเขาก็เลยอาจจะมีจุดคัดกรองหรืออาจจะมีทางเจ้าหน้าที่หรืออาจจะมีอะไรคอยดูตรงนี้ ก็เป็นเรื่องปกติ ไม่มีสถานีบริการน้ำมันบน M81 เขาบอกไม่มีเห็นไหมเนี่ยเขานี่แล้วเห็นไหม เขาก็เริ่มขยับขยายออกแล้วเพื่อให้มันอันนี้ขึ้นนิดหนึ่งเจ้าหน้าที่เขา เพราะเป็นคอขวดนี่ไง เนี่ยจุดคัดกรองของเจ้าหน้าที่เขามันก็เลยแบบชะลอกันนิดหนึ่ง แต่พอผ่านแล้วก็โอเค เห็นไหม
กินกาแฟไหม
ไม่มีหมดแล้วไม่มีน้ำร้อน ตรงนี้จะเป็นด่านเก็บ ตัง ด่านที่หนึ่งแล้วก็ด่านที่หนึ่งแล้วก็ด่านสุดท้ายที่จะเข้าเมืองกาญจนบุรีด่านเนี้ย
ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งปะ
เออ
ประมาณชั่วโมง
มันทั้งหมดมัน96กิโลมันไม่ถึง100กิโลเห็นไหมนครปฐมกรุงเทพ เราก็จะต้องไปลงตรง ดอนตูมอ่ะเนี่ยบางใหญ่94นครปฐม55ในกรุงเทพฝนน่าจะตกทำสวย เป็น นี่เป็นรีสอร์ท ครับอันนี้ก็เป็นด่านนะครับด่านอย่างที่บอกฮะ กาญจนบุรีบางใหญ่ระยะทาง96กิโล ครับอันนี้ก็คือเป็นขาเข้าบางใหญ่เข้ากรุงเทพ ช่วงนี้จะเป็นถนน2เลนนะครับ เข้า2เลนออก2เลน แล้วก็จะเป็น4เลนอีกช่วงนู้นแหละช่วงเลย ไอ้อะไรไปนะแถวพระธาตุดงรังไปนู่นเนี่ย จะเป็น4เลนตอนนี้ยังเป็น2เลนอยู่ ก็ยังงงว่าทำไมเขาไม่ปรับเป็น4เลนไปเลยนะเมื่ออันนี้มาเป็น2เลนน่าจะปรับเป็น4เลน เมื่อกี้ไฟมันปิบปิบ ตรงเสาแสดงว่าใครขับเร็วมันจะมีไฟตรวจจับปิบปิบเปล่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นนะ ข้างหน้าเนี่ยปิ๊บปิ๊บถ้าคุณขับเกิน100ไฟจะ
กล้อง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขับเกิน100จะปิ๊บปิ๊บเลยเปล่า <laughs> ก็ติดไว้ตรงเนี้ย คือถ้าใครขับเกิน100จะดันมันจะปิ๊บ ติดหรือเปล่าไม่แน่ใจ กล้องตรวจจับ ถ้าคุณขับเกิน100อ่ะเนี่ยก็มีกล้องตลอดทางเลยเห็นไหม ดูนะสองฝั่งเนาะดูดิ ข้าวนาเขาเขียวขจีเลยดูดิ ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเขามีกล้องตลอดเส้นทางเลยอะ กล้องตรวจจับความเร็วตลอดเส้นทาง เราต้องลงดอนตูม ถ้าไม่ลงดอนตูมไปลงบางใหญ่นี่ก็ ที่เดิมแต่เราลงดอนตูม M81 ทางหลวงหมายเลข M81
ถ้าไปถึงตอนนั้นตอนกี่โมงอ่ะ11 โมง
ใช่ เราไม่ได้ขับเร็วไหมเราขับแบบ
เออเราก็ใช้เวลามันอยู่นะเราออกมา8
อันนี้ไง
โมง
ใช่ ก็ถามว่าเร็วไหมก็คือเร็วกว่าทางธรรมดานะเอางี้ดีกว่าก็เร็วกว่าทางธรรมดาเยอะนะ
สาม
เร็วกว่าทางธรรมดาเยอะ ข้างหน้าฝนน่าจะตก เป็น กาญจนบุรีบางใหญ่บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับ M81 ครับผม ก็พามาทดสอบทดลองใช้ ก็เปิดให้ใช้ฟรี7 วันนะฮะ เส้นทางนี้ก็มีจำนวนรถ ผู้คนก็มาใช้เยอะอยู่นะ การเดินทางมาท่องเที่ยวบางใหญ่ เขายังไม่เปิดเป็นทางการนะครับตอนนี้เขาเปิดทดลองให้ใช้อยู่ให้ใช้ฟรีอยู่ แต่เปิดทางการน่าจะเป็นสิ้นเดือนน่ะเอ้ยสิ้นปี68นี่แหละผมว่าน่าเป็นการเปิดให้ใช้ ทางการเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือจุดสถานที่บริการด่านเก็บค่าผ่านทางแล้วก็จุดพัก แวะข้างทางยังไม่มีนะครับ ส่วนมากเนี่ย พวกรถ ไอ้ข้างหลังเนี่ยจะโดนบี้ เนื่องจากว่าเวลาถอยเนี่ยเวลาคุณถอยเนี่ยมันจะมองไม่ถนัด สองคันในรุ่นเดียวกัน เบนซ์ทั้งคู่ บ้านเราฝนตกแน่ เนี่ยมาเจอตรงนี้ละที่เขาดูดทรายอ่ะ เวิ้งเยอะเลย ปริมาณรถคนที่มาเที่ยวกาญจนบุรีก็เยอะอยู่นะครับ วันนี้ก็เดินทางกลับกันแล้ว เพราะมันสะดวกสบายฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีการเสียค่าผ่านทางไงก็ มาที่การก็ทำให้เศรษฐกิจที่การคึกคักขึ้น อย่างเมื่อกี้ที่ไปซื้อของฝากก็คนก็ซื้อกันเยอะแยะนะของฝากที่ร้านแก้วโฮลดิ้ง วันนี้ก็ไม่ร้อนนะ ร้อนเป็นบางชั่วโมง บางชั่วโมงก็ ไม่ร้อนมีอันนี้เนื่องจากว่ามีฤดูร้อนพายุฤดูร้อนเข้ามา